อิ่มแท้แม่มึง confirm ครับข้าวแกงที่อร่อยมากนะครับ ผมจัดแล้วครับสองจาน ไปดูรายอาหารกัน
ของจานมีน้ำไหม
ดูคลิปจบแล้วฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ของจานมีไหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เดี๋ยวให้พ่อค้าเขาแนะนำดีกว่านะคะ
อันนี้จะเป็นแกงหน่อไม้ดองกับไก่
ค่ะ
แล้วก็มีต้มมะระกับหมูซึ่งหมูก็ไม่เหลือแล้วล่ะ
พอดีอันนี้นะคะมาถ่ายอยู่ประมาณ เอ่อ ช่วง
ช่วงบ่ายแล้ว
บ่าย บ่ายโมงกว่าๆแล้วค่ะ อาหารมันก็เริ่มพร่องแล้ว แต่ว่าถ้ามาช่วงเช้าอาหารจะเยอะกว่านี้
ประมาณยี่สิบห้าอย่างต่อวัน
ใช่ ยี่สิบห้า อย่างต่อวันนะคะ อาหารที่นี่นะคะ บุฟเฟ่ต์มีอาหารหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นไก่เป็นปลา
อันนี้เป็นต้มจับฉ่าย
ค่ะ ที่พูดดังๆได้เลยค่ะ
อืมอันนี้เป็นแกงหน่อไม้ดองกับปลาข้างหลายแกงส้ม
อุ๊ย อันนี้ อันนี้น่ากินมาก อร่อยด้วยค่ะ อันนี้ โอ้ อร่อยมาก ซูมเข้าไปนี่เลย
อันนี้เป็นแกงเลียงครับ
<laughs> ตอนเช้าๆนะคะ รีบมาเช้าๆสายๆ สิบโมง
เก้าโมงในของ
อะไรอย่างนี้เก้าโมง สิบโมงของจะเยอะ <laughs> อันนี้คนถ่ายมาสายไงคะ
<laughs>
<laughs> กินข้าวเที่ยงตอนบ่าย อาหารเริ่มแป้ว อันนี้กะเพราหมูนะคะ เพิ่งทำมาเติมใหม่ๆเลยอันนี้
ใช่กะเพราหมู
นี่เพิ่งทำมาเติม นี่แกงอะไรนะคะพี่
อันนี้แกงแกงปลาหมู
แกงป่าหมู
แต่หมูน่าจะกลับคอกไปแล้วล่ะ
<laughs> บ่ายแล้วไงคะ
บ่ายแล้ว
บ่ายแล้วหมูกลับคอกก่อน
อันนี้เป็นต้มจืดเต้าหู้อ่อนหมูสับ
เจอเต้าหู้อ่อนค่ะ
แล้วก็ผัดหัวไชโป๊
ผัดหัวไชโป๊
อันนี้เป็นแกงส้ม
นี่ค่ะ แกงส้มนะคะ
กุ้งก็กลับทะเลไปแล้ว
ใช่ค่ะ กุ้งกลับทะเลแล้วต้องถ้าจะให้กุ้งยังไม่กลับทะเลต้องมา
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
อันนี้ผัดบวบ
นี่ค่ะ ผัดบวบ
กับไข่
แล้วก็อันนี้ค่ะ แตนแตนแตนภูมิไทยเสนออันนี้อร่อยมาก
มะเขือยาว
ใครมาต้องกินนะคะ ผัดมะเขือยาว
อืม
ถึงสีมันจะไม่สวยงามแต่รสชาติมันอร่อยเลิศนะคะ อันนี้ชนะ ชนะรางวัลสำหรับกุ้งนะเพราะกุ้งชอบมากอันนี้ กุ้งชอบกินมากเลย มีอันนี้ให้ด้วยค่ะ
มีชมพู
ผัดหมี่ชมพู
คู่เขาคือวุ้นเส้นไปแล้ว
ใช่ค่ะ แล้วก็มีผักน้ำพริกนะคะ ตักเองได้ตามสบายค่ะ อันนี้ค่ะ
แล้วก็มีกะเพราปลาแซลมอน
ใช่ค่ะ พ่อค้าใจดีด้วยนะคะ
ก็ ก็กลับทะเลแล้วเหมือนกันแซลมอน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ พูดได้เลย <laughs>
พูดว่าอะไรดีอะครับอยู่ในปั๊มบางจากติดกับโตศูนย์โตโยต้าปราณบุรีนะครับเลยสี่แยกปราณมาหนึ่งกิโลอิ่มไม่อั้นเลยนะครับห้าสิบบาทเอากันจนจุกกลับบ้านไปเลยครับผม
<laughs>